งัวมีควายมีสัตว์เลี้ยงเขาเจ้าก็เลือกตัดสินใจจะอยู่นี่นี่พุงไม้พางมาสานเป็นกระแตะคือจังซี่ปลูกผักไว้อยู่ไว้กินนี่นะท่านผู้ชมสิ่งสำคัญแต่ก่อนมีจ้าหลังคาบ้านนี่
โอ้ลายอะลูกเอ้ยมันเขาง่ายอยู่ไปลีอยู่หัน
ต่างสงครามแล้วแม่นพากันไปลี้อยู่ผาเคะนั้น
ลีนั่นน่ะแถว
โอ
<laughs> ตีนมัน้นั่นน่ะ
นี่อันนี้รถถกดินนะนี่ นี่คันหนึงรถถกดินของเพิ่น สบายดีครับผู้ชมสบายดีในบรรยากาศยามแลงๆเนาะในระหว่างเส้นทางเดินทางการเดินทางนับตั้งแต่บ้านม่วงสุมเนาะออกมาก็เราจะมาพบกับบ้านเคะซึ่งหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าตั้งอยู่ใน เมืองบัวละพาแขวงคำม่วนซึ่งหมู่บ้านนี้มีประมาณ10 ปลายกว่าหลังคาเรือนเป็นชนเผ่าบรูเนาะแต่เข้าไปทางในนั้นเป็นชนเผ่า ผู้ไทยท่านผู้ชม นี่แหละท่านผู้ชม <coughs> ตัวนี้เป็นเส้นทางที่เราเดินทางมาเนาะในระหว่างเส้นทางการเดินทางเพื่อจะบ่ให้เสียเวลาในหมู่บ้านของชนเผ่าบรูในชนบทหรือว่าชาวบ้านเนาะเราก็อยากถ่ายทอดวิถีชีวิตหรือว่าเบิ่งบ้านเฮือนของชาวบ้านให้ได้ เที่ยวชมให้ได้เบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้าในเขตนี้ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่ตุกจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านใน บ้านเคะในเขตชนบทของเมืองบัวละพาท่านผู้ชมซึ่งบ้านนี้นี่บ่ตุกคิดว่าน่าจะเป็นบ้านเก่าบ้านแก่แต่สมัยปู่ ย่าตายายปู่เยอะย่าเยอะเขาสังเกตจากนี่ต้น หมักม่วงต้นหมักพร้าวเนาะต้นหมัก ขาม ของชาวบ้านนอกจากนั้นกันนี้ ยังมี เฮือนเก่าแก่บูฮานดั้งเดิมซึ่งมุงด้วยไม้ที่ว่าหาเที่ยวหาส้มได้ยากแล้วเนาะส่วนหลายก็จะเป็นเฮือนนี่แหละหลังไม้ๆเนาะมุงกระเบื้องแล้วก็ โหมดทรงก็จะเปลี่ยนแตกต่างจากเฮือนโหมดเก่าแต่คนสมัยเก่ารุ่นเก่าจะเป็นลักษณะคือจังซั่น เนาะคือเฮือนของคนรุ่นเก่าเลยบ้านสวน โอ้เฮ็ดอีสังเนาะ มาแต่ให้แต่สวนแล้วบ่เท่า <laughs> โอ้เฮือนคักเนาะเฮือนหลังนั้นเนาะ ตั้งแต่โดนแล้วบ่เฮือนหลังน่ะ โดนเลยเนาะแต่พ่อแต่แม่ผมบ่ โอ้แต่ปู่สังกะสาย่าสังกะสีพุ่นเนาะ <laughs> อ้าวขอเที่ยวขอส้มนี่เด้อ นี่เบิ่งบ้านเพิ่นนี่จะเป็นบ้านที่ว่ามักปลูกฝังเนาะเฮาสังเกตเบิ่งว่าในหมู่บ้านนี่จะมีต้นม่วงต้นมีต้นพร้าวต้นไม้กินหมากทุกชนิด ก็แสดงว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่เขาเจ้า เข้ามาตั้งถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนนี่ อยู่ ถือว่าดนหรือว่า หลายชั่วอายุคนนะผู้ชมที่ว่ามา ตั้งถิ่นฐานอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ อ้าว เฮือนนี้เป็นอย่างน้อเนาะนี่เนาะต้องมีเหตุการณ์ใดหนึ่งเกิดขึ้นนะผู้ชมนี่เราสังเกตว่าเฮือนหลังนี้นี่ม้างแล้ว เนาะเริ่มม้างสังกะสีเริ่มอิหยังแล้ว นี่ <coughs> นี่เฮือนเขาเจ้าก็ บ่หลายท่านผู้ชมแต่ว่าแต่ละเฮือนนี่จะมีสวนผัก นี่เขาเจ้าจะปลูกผัก เขาเจ้าจะ ปลูกผักไว้อยู่ไว้กินนี่นะท่านผู้ชมสิ่งสำคัญก็เอานี่แหละขี้แบ้ขี้เป็ดขี้ไก่ ใส่กันเข้าไปเนาะเพื่อจะให้ ได้อยู่ได้กินในแต่ละวันเมื่อกลับมาแต่ให้แต่หน้าแต่สวนหรือว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะก็สามารถเอาผักนี้ขึ้นไปกินได้ เนาะบ้านนี้นี่แทบจะบ่ค่อยได้ ออกไปใส่เนาะคนในหมู่บ้านเมื่อเห็นบ่าวตุ๊กหรือว่าคนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยเขาจะย่างหนีหรือว่าเล่นเนาะนี่เท่าที่เห็นนี่เล่นหนีเลย นี่ หมายความว่าเป็นบ้านที่ว่า น้อยผู้คนบ่ค่อยหลายเนาะ และชาวบ้านก็ บ่ค่อยได้อยู่ในหมู่บ้านก็เลยพากันนะ แล้วก็ผู้คนก็บ่ค่อยได้ไปใส่ก็เลยแบบพากันย่านเวลาคนแปลกหน้าเข้ามาสบายดีพ่อ บ้านสวน <coughs> โอ้บ้านนี่สังพ่อนี่ฮะ
เท
มันเคะเนาะสัมภาษณ์เนี่ยเอาอยู่นี่แหละจังคัก เฮือนพ่อบ่นี่ฮะ
นี่ เฮือนพอ
เฮือนเจ้าเนาะนี่เนาะ
แต่เก้า
เฮือนแต่เก่าอันนี้เฮือนใหม่
ไม่ก็พก้
โอ อันนี้บ้านเคะ ตั้งอยู่นี่ดนแล้วบ่พ่อเฮือนนี่
โอ้ไตพลัง
บ้านนี่ แต่สมัยฝรั่งปกครองบ่
โอ้
แต่ก่อนมีเจ้าหลังคาบ้านนี่
โอ้ลายอะลูกเอ้ยมันเขาง่ายอยู่ทาง
โอ้เขาย้ายไปอยู่ทางนั้นย้ายอยู่บ้านตู้เนาะบ่
บ้านตู้
โอ้
คนบ้านนั้นหมดอ่ะบ้านนี้
คนบ้านนี้มัดเป็นหยังเขาจึงชื่อว่าบ้านเคบ้านเค
บ้านเคเขาเอิ้นบ้านเค
ภาษาบรูบ้านเค
วิลเค
วินเคร แล้วภาษานั้นในภาษาลาวนี่มีคำแปลบ่
ซาลา บ้านเคบ้านเค
บ่มีคำแปลเลยบ่
บ่มีบ้าน
บ่มีเป็นหยังเขาจึงตั้งชื่อว่าบ้านเคลูกอยากฮู้เดี๋ยวนี้
จัก
บ่ฮู้คือกันเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้
ต้องมีแนวเลยแล้วนี่เนาะขนาดบ้านมงสุมก็ยังมี
ผาเคบ้านเค
ท่าเค
บ้านผานี่
โอ้อันนี้เขาเอิ้นว่าผาเค
แล้วผาเค
มาจากผานี่เนาะชื่อบ้านนี่เนาะ ก็เลย
มาจากผา
โอ้อันนี้เขาเอิ้นว่าผาเค ก็เลยตั้งชื่อบ้านว่าบ้านเค แต่ก่อนนี่มีเจ้าหลังคาแต่ก่อน
ก่อนรับ30 40พุ่นแล้ว
30-40เนาะแล้วย้ายออกไปอยู่นอกพุ่นมัด
ย้ายไปดอกย้ายบางกลางเลย
อันนี้เป็นยังจะบอกไปอันนี้ หลายคนนี่คือบอกไป
เคยอยู่บ่ออก
บ่อยากออกเนาะ โอ้เคยอยู่แล้วบ่อยากไป ปะเฮือนปะซาน ปะบ่อนไข่หน้าไก่หน้าแน่เนาะ
เคยนา เป็นนา
มีสัตว์เลี้ยงหลายเนาะ
นาเฮา
บ่อนฟังใส่บือบ่อนพืชใส่แห่
ยาว
ก็เลยบ่อยากไป นี่ท่านผู้ชมสาเหตุนะ
แต่กี้ 40หลังคาพู้น
ประมาณ40 หลังคาบ้านเก่ามันแก่สังเกตจากต้นม่วงต้นมีเลยเนาะ
แต่เก่า
ต้นมะพร้าวก็
โอ
ต้
้
สูงแล้ว
นม่วงเขาตัดขายบึ้งน่ะตอมันใหญ่ๆ
เป็นต้นตัดขายน้ำเนาะ ตัวใดเป็นราคาเป็นเงินตัดเนาะ
แล้ว
อาชีพหลักๆของคนในหมู่บ้านนี่เขาเจ้าเฮ็ดหยังพอ
ลักจักเอ็ดบ่ได้เอ็ดไปทางเดี๋ยวนี้เอ็ดมัน
หน้าเด้หน้าก็มี
นา
เห็นหน้าเนาะ
ให้
โอ้เห็นให้เนาะ
โอ้เห็นหน้าเห็นไห้เห็นหน้า
หลักๆคือสิแม่นให้นั่นแหละเนาะ
ให้และหนัก
โอ้เฮ็ดให้เลยเป็นหลักเลยเนาะอยู่ในนี้
นามันบ่งามมีอยู่ดินหักบ่งาม
มีเนื้อที่เฮ็ดเนาะถ้ามีงามเนาะ
มันดำน้ำเย็นน้ำ
น้ำมันเย็น
แถว
น้ำออกจากผาบ่ มีถ้ำบ่อยู่นี่
มีเอ้ยทำ
มีบ่ทำ กึบ
คือ
กืบ
ภาษา
เบิร์ดเนาะกืบนู่
โอ้ยตะเกานี่ย้อนยิงก็ทบ
ผ่าเรือผ่าเคะ
พังอยู่หั่นน่ะ
ผ่าเคะบ่
ฮะ
แปะปุ๊บอยู่หั่นน่ะย้อนยามย้อนนะ
โอ้สมัยฝรั่งปกครองหรือว่าสมัย
ในยุคสงคราม
ในยุคสงครามนั้น
สงคราม
ปางสงครามนั้นแม่นพากันไปลี้อยู่ผาเคะนั้น
ไปลีอยู่หัน
ลีนั่นน่ะแถว
โอ
<laughs> ตีนมัน้น่ะ
อันนั้นเป็นบ่อนลี้
ตัวเนาะ
ไปหาเลาะลี้เนาะคันซั่นก็บ่รอด
บ่รอดแล้ว
ลีลูกปืนลียน
เวลายนมาให้ได้ปบเข้าผา
ปุ๊บมันยิงแถวทางนั้นลูกเอ้ย
แถวบ้านนี่เขาบ่ได้ยิงเนาะ
แถวนี้มันเคอบ้านน่ะมันบ่อยากยิงอยู่ม่วน
แต่ว่าเฮายาน
เฮายาน
บ้านแล้วมันบ่ยิงเนาะ
บ่ยิง
คันเป็นบ้านคนละบ่ยิง
มันเอ็ดใบนั่นมันทิ่มในลงป่านั่นให้บ่ให้อยู่เคอทางมัน
ใบปลิว
โอ้มันแจกใบปลิว
ว่า
แล้วให้เฮาอ่าน
ให้อ่าน
บ่ให้มันเจ
บ่ให้อยู่
บอกประชาชนลาวบ่ให้อยู่ไกลทาง โอ้แล้วมัน
ต้องอยู่บ่ให้นอนนี่บ่ให้หนีออกจากบ้านเนาะบ่ให้ออก
บ่ให้อยู่เคอเวียด
บ่ให้อยู่ไกลเวียด
จากบ้าน
แคมพูแคม
ก็เลยอยู่คำพูนำพาพ้นเจ้ากระทันบ่
ทันเลยเฮา
ตอนนั้นเจ้าเท่าไรจักปี
อายุ9 ปีแล้วได้ตอนนั้น
9 ปีก็โอ้เยอะเติบเลยหูมือความแล้ว
ใหญ่เติบแล้วเนาะ
โอ้
ใหญ่เติบแล้ว
จดจำได้แล้ว
โอ้ยจะปบแล้วใบเคนชำบักนั้น10 ปี9 ปีเลย
พบเลยเนาะ
โอ้ปบน้ำพ่อน้ำแม่แล้ว
พ่อเพิ่นทันสมัยยุคสงครามเนาะเป็นอะไรสมัยสงครามสมัยนั้นหวาดกลัวอยู่บ่เป็นตาย้านอยู่บ่
ยานบ่ก็บ่
โอ้ยานู
กินข้าวอิ่มอยู่บ่
เขาบ่ได้อิ่มเลยพ่อแม่ว่ามันต้องอดข้าวได้ลูกเอ้ย
เฮ็ดหน้าก็ไม่ได้เฮ็ดเนาะสมัยตะกี้เนาะ
โอ้ กินพ่อแม่มา มันแต่ดงตะวายกินไปเละน้ำเวียด
กิ
ไปปีนเอาน้ำเวท
เป็ดไก่นั่นหมูนั่นกิน
อย่าเฮ็ดหน้าอย่าเฮ็ดหน้าก็มีเวลาเฮ็ด
อันนั้นเนาะ
โอ้ยาน
เนาะยานปบเซึกปบเสือเนาะ
ไอ้ไง
เซึกเสือหลายพุ่นเนาะ
ดำ
แต่คุมื้อนี้เป็นอะไรสะดวกสบายอยู่บ่เดี๋ยวนี้
จะทูสบาย
ใครแน่เนาะ
อยู่ทางอยู่ทางหาอยู่หากิน
ผู้ทางหาอยู่หากินแล้วเนาะ
สนุกสบายกับเท่าแล้วลูกเอ้ย สร้างให้ลูกหลานเนี่ย
โดยสร้างให้ลูกให้หลานอีกเนาะ โอ้อันนี้คือบ้านเคอันนี้พ่อยังพ่อชื่อยังไง
ซื้อได้เลย
เอาไหม พ่อตะชน
พ่อตาสน
พ่อ
พ่อ
ชื่
ซื้อแท้เด้
อน้อย ชื่อน้อยเลยบุญหลาย
โอ
บุญพอบุญหลาย
้ พ่อบุญหลาย
บุญหลายและซื้อเจ้าหัน
ชื่อบุญหลายพ่อตาสนแล้วแม่นลูกลาวเอาชื่อลูกมาเอิ้น
ลูกเราซื้อชน
ตะชน
ตาสน
เขาเอิ้นเปื้อตะชน
ปะตาสน
เพราะว่าพี่น้องชนเผ่าบรูเขาเคยเอิ้นซื้อลูกเป็นซื้อพอเด้
นั่นแหละ
มาได้ลูกได้หลานมากก็เอิ้นช่วยอันบัดนี้
ช่วยเลยเนาะแม่น
ช่วยใส่ซื้อหลานนี่ได้บัดนี้เลยบ่ได้เอิ้นได้ซื้อลูกเอิ้นซื้อหลานนี่บัด
ช่วย
ซื้อลานนี่
ชื่อลานนี้
ไปเรื่อยๆเลยเนาะ
เอิ้นเอาช่วยให้นายเอาช่วยกีแล้ว
บ้านนี้นับถือผีเนาะ
เรื่องเยี่ยง
เรื่องเยี่ยง
เรื่องเยี่ยงนู่
เยี่ยงกันเนี้ยเยี่ยงดง
เปีย
นับถือผี
เยี่ยงกันเนี้ยนะคือ ผีปู่ผีย่าผี
ผีปู่ผีย่าผีพ่อผีแม่
พันบ้านบุรุษแต่
บรรพบุรุษ
กกเขาเราก็
บ่มีวัดเนาะ
บ่มี
บ่มีเนาะนับถือผีเด้เนาะ เอาขอขอบใจพ่อหลายๆเด้อ
ขอบเจอขอบเจอดีไม่แห้งเด้อ
ที่ให้ข้อมูลเด้อโดยเอาขออนุญาตเที่ยวชมอีก อ้าวอันนี้คือเฮือนพ่อเนาะเฮือนพ่อตะสน <laughs> พ่อบุญหลายเนาะคันสิซื้อน้อยเพิ่นว่า
ขอบุญหลาย
นี่อันนี้เฮือนเก่าเฮือนแก่ของเขาเจ้าเลยเฮือนเก่าแก่บูฮานดั้งเดิมในสมัยแต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่เขาเจ้าพาสร้างปลุกมาก็คือนี่แหละเฮือนไม้ทรงลาวที่ว่าเอา ฝาแป้นนี่เป็นคน เป็นบนมุงเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ก็คือเล้าเข้าเนาะเล้าเข้านี่เอา กระปางลูกระเบิดท่านผู้ชมเนาะเฮือนอันนี้มีอายุหลายเนาะประมาณ20-30 กว่าปีจนเพิ่นนี่ก็จนได้เฮือนหลังใหม่นะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็คือขอบเขต หัว เฮือนของเพิ่นท่านผู้ชมเนาะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆท่านผู้ชมที่ว่าบ่มีไฟฟ้าเนาะแต่ส่วนหลายเขาเจ้าจะใช้โซลาร์เซลล์ถ้าว่าไผบ่มีไฟฟ้าก็ ซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์มาเนาะบางหลังถ้าค่าแรงมันต่ำหรือว่าบ่มีเงินรายได้ก็จะอยู่งมมืดซื้อไฟสายอาศัยไปสร้างเฮือนหมู่ที่ว่ามีแสงโซลาร์เซลล์นั้นแล้วก็เอามาใต้ ในยามค่ำคืนเนาะอันนี้คือวิถีชีวิตของเขาเจ้าแท้ๆนี่เบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่ง เด็กน้อยนี่เนาะบ่ได้ค่อยไปไสเลยอยู่แต่ในหมู่บ้านเวลาเห็นเขาย่างเข้าไปหาก็จะย่างหนีเนาะเพราะว่าเขาเจ้าย่านเนาะเขาเจ้าบ่เคยเห็นคนแปลกหน้า นี่เป็นบ้านน้อยๆเนาะมีบ่เท่าใดหลังคาเฮือน <coughs> คักเนาะรถเจ้าเนาะ กักลือนู่ รถใหม่เนาะ <laughs> ขายบ่ ฮะ ไปแล้วนี่ ฮะ เจ๊บ่ โอ้ รถคันนี้ก็มีอีกผู้ท่านผู้ชมโอ้รถถกดินคันนี้เนาะนี่อันนี้รถถกดินนะนี่ นี่คันหนึงรถถกดินของเพิ่นนี่แล้วก็รถทีบอีกโอ้บ่มียางเลยรถทีบนี่เนาะ คักเนาะ <laughs> หยอกน้องน้อยเพิ่นนะท่านผู้ชม <coughs> นี่ สัตว์เลี้ยงเฮาสังเกตว่าตามที่ประตุกไปมา 2-3 หมู่บ้านนี่ <coughs> สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนี่จะอยู่ ในหมู่บ้านเลยเวลาตอนแลงมันจะมาเนาะตอนเช้ามันจะค่อยออกไป นี่อันนี้คือสัตว์เลี้ยงเพิ่นจะปล่อยตามนี่แหละเดินบ้านให้มันไปหาอยู่กินตาม ป่าตามดงตามภูตามผาเพราะว่าเขตนี้นี่แม่น ตอนนั้นเพิ่นหลาย เนาะพื้นที่หลาย เนาะทุ่งไร่ทุ่งหญ้า ในช่วงบรรยากาศยามนี้เขาเจ้าก็จะปล่อยอย่างซี่แหละ นี่อันนี้คือบรรยากาศสดๆเนาะ ที่ประตุกพาท่านผู้ชมมา เที่ยวชมเบิ่งหมู่บ้านซึ่งว่าแต่ก่อนบ้านเคนี่เป็นบ้านที่ว่าใหญ่ เนาะมี40ปลายกว่าหลังคาเฮือนแต่ว่าเนื่องจากว่า บ้านนี้มาอยู่ในเนาะแล้วก็บ่ได้อยู่ใกล้ทางเฮ็ดให้การพัฒนาเนาะหรือว่าไฟฟ้าอย่างต่างๆที่เพิ่นให้ประชาชนระดมให้ประชาชนเนี่ยออกไปตั้งถิ่นฐานอยู่กับทิศทางจึงมีความเจริญแล้วก็ ไฟฟ้าก็จะสว่างไสวเนาะ หลายกลุ่มคนที่มีแนวคิดว่าอยากพัฒนาเขาเจ้าก็จะออกไปแต่บางคนก็บ่อน ที่ว่า เคยเป็นบ้านเป็นเฮือนเนาะเคยตั้งถิ่นเคยตั้งฐานเนาะมีบ้านมีเฮือนอยู่พี่เนาะบ่อนฝั่งสายบือบ่อนพืชสายแห่เนาะมีไร่มีนามีงัวมีควายมีสัตว์เลี้ยงเขาเจ้าก็เลือกตัดสินใจจะอยู่นี่ถึงว่าอาจจะบ่มีไฟฟ้าเนาะก็ย่าแต่ว่าเขา อยากอยู่กับธรรมชาติเนาะนี่อยู่กับขุนเขาอยู่กับธรรมชาติมีทุ่งไร่ทุ่งนา มีธรรมชาติเฮาก็สามารถ อุดหนุนเกื้อกูลกันไปได้โดยที่ว่าเฮาบ่หวังเพิ่งทางนั้นอันนี้ก็คือคนที่ตัดสินใจอีกมุมหนึ่งที่ว่าคิดแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากมานำเสนอบ่ได้มีเจตนาว่าอยาก สร้างความเสื่อมเสียหรือว่าความเหลื่อมล้ำในสังคมแต่อย่างใดเฮาอยากให้รู้ว่าในแต่ละคนนี้คนเฮามันจะคิดบ่คือกันบางคนอาจจะคิดอยากพัฒนาอยากไปหาบ่อนที่ว่ามีไฟ สว่างส่องใสแต่ว่าบางคนก็อาจจะอยากจะอยู่แบบนี้ถึงจะมืดก็ตามแต่ว่าอยู่กับครอบครัวเนาะอยู่กับพ่อกับแม่ครอบครัวที่อบอุ่นสำนักเขาเจ้าก็ดีใจ นี่ ยามนี้ก็เริ่มนี้แล้วนี่ จะเฮ็ดหัวเนาะเพื่อจะเฮ็ดสวนนี่เนาะเอาไม้พุงไม้พางมาสานเป็นกระแตะคือจังซี่หลังจากนั้นก็เขาเจ้าจะหาเลือกพื้นที่เพื่อจะเอามาเฮ็ด หัวเฮ็ดสวนได้ท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือวิถีชีวิตของเจ้านี่ทางด้านนั้นจะเป็นโรงเรียนบนตั้งอ่างโอ้ งามๆเลยท่านผู้ชมเนาะนี่ อ่างน้ำ สมใสอยู่ในโรงเรียนบ้านเคะนี่ จะมีโรงเรียนอยู่ทางด้านพูทางด้านเข้ามาของบ้านพูเนาะออกไปนั้นจะเป็นบ้านเคะเด้ อันนี้ก็คือทำเลของหมู่บ้านท่านผู้ชมเป็นหมู่บ้านน้อยๆมี ปัจจุบันมีบ่ถึง10หลังคาเฮือนนับก็ได้เนาะ ประมาณ10กว่าหลังคาประมาณนี้แหละในหมู่บ้านนี่พระเจ้าก็อาศัย การเฮ็ดไร่เนาะเฮ็ดสวน เนาะแล้วก็ปลูกมันนี่แหละเป็นหลักเป็นอาชีพหลักๆของชาวบ้านในเขตนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวตุ๊กพาท่านผู้ชมเนาะเราเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศของหมู่บ้านในชนบทลาวทางบ้านเคะเมืองบัวละพาแขวงคำม่วนท่านผู้ชมซึ่งว่าหมู่บ้านนี้ในเมื่อก่อนเนี่ยก็คือจะมีหลายครอบครัวอยู่มีประมาณ40ปลายกว่าหลังคาเฮือนซึ่งเพิ่นนับถือผีเนาะก็คือผีพ่อผีแม่ผีปู่ผีย่าเนาะและภาครัฐเพิ่นก็ได้ ช่วยสร้างเส้นทางเนาะที่สะดวกสบายแล้วก็ระดมขวนขวายให้พ่อแม่ประชาชนนี้ออกไปอยู่เขตที่ว่าน้ำไหลไฟสว่างเนาะก็มีบางครอบครัวที่ได้ยกย้ายไปก็ประมาณ30ปลายกว่าหลังคาเฮือนแล้วก็ยังอยู่ประมาณ10กว่าหลังคาเฮือนเนาะที่ยังอาศัยอยู่นี่โดยที่ว่าตัดขาดจากโลกภายนอกบ่มีไฟฟ้าบ่มีสัญญาณโทรศัพท์ยอมอยู่กับบ้านกับเฮือนกับบ่อนฟังสายพือบ่อนฟังสายบือบ่อนพือสายแห่เลี้ยงสัตว์เนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่งัวควายนี่แหละแล้วก็อยู่กับไร่กับนาแบบว่าอยู่กับธรรมชาติเฮ็ดจังใดให้ ชีวิตของ ເຂົາເຈົ້ານັ້ນແບບມີຄວາມກິນລອດຢູ່ລອດ ຫຼືວ່າມີຄວາມກິນດີຢູ່ດີນະເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍເລືອກຕັดสินใจที่จะอยู่บ้านนี้คือเก่า โดยที่ว่าบ่สนจากโลกภายนอกเลยเนาะ ซึ่งว่าภัยเงินเฟ้อ หรือว่าน้ำมันขึ้นน้ำมันแพง หรือว่าบัญหาทุกอย่างที่สังคมทุกมื้อนี้กำลังปั่นป่วนอยู่ บ่มีผลกระทบต่อเขาเจ้า เพราะว่าเขาเจ้านี่สามารถเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ มีงัวมีควาย มีสัตว์เลี้ยง มีทุกสิ่งมีทุกอย่างในธรรมชาตินี่ สามารถกินผักมีสี่ซอเนาะ ปลูกผักมีสี่ซอกินไป โดยที่ว่าเขาเจ้าบ่ได้พิถีพิถันในการกิน ตัวอย่างว่ามีผัก เขาเจ้าก็เก็บผักมาลวกเนาะ กับแจ่วจ้ำแจ่วกิน เขาเจ้าก็นอนหลับไปแล้ว แล้วไปแล้วคาบนี้ อันนั้นแม่นความกินง่ายอยู่ง่าย ความอยู่สบาย โดยที่ว่าบ่ได้มีความพิถีพิถันถึงขั้นว่าถ้าบ่ได้กินซี้น บ่ได้กินปูกินปลา จึงอยู่ได้ จึงนอนหลับ อันนี้แม่นเขาเจ้ามีความมานะอดทนของชนเผ่าบรูเฮาในเมืองບົວລະພາเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าเลือกจะตัดสินใจอยู่แบบวิถีชีวิตดั้งเดิมคือจั่งซี้ หรือเฮาเอิ้นว่าเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ตัดขาดจากโลกภายนอก โดยที่ว่าเป็นหมู่บ้านลึกลับ ที่ว่าแทบว่าเด็กน้อยในหมู่บ้านนี้แทบจะบ่ได้ออกไปไสมาไส และผู้คนก็แทบว่าจะบ่ได้ผ่านมาในหมู่บ้านแห่งนี้ เลยเฮ็ดให้เขาเจ้านี่บ่คุ้นเคยเนาะ บ่คุ้นเคยกับสิ่งที่ว่าอยากจะควรได้พัฒนา ได้รับการศึกษา ตัวอย่างว่าทางดิจิตอล หรือว่าทางสังคมที่ว่าก้าวกระโดดขั้น ตัวอย่างว่าทางโทรศัพท์ออนไลน์อีหยังต่างๆ แม่นเขาเจ้าบ่ได้ฮู้เลย มีแต่ตื่นเช้ามาตำข้าวตักน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ไปไฮ่ไปสวนตามพ่อนำแม่ท่านผู้ชมเนาะ โอเคท่านผู้ชม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็หวังว่าคลิปของบ่าวตุ๊กที่ได้ไปหลายๆหมู่บ้านเนาะ บ่ว่าจะเป็นหมู่บ้านที่ได้ผ่านมาทางม่วงสุมบ่ ทางน้ำจลาบ่ แล้วก็รวมทางบ้านนี้ ทางบ้านเคะนี่พร้อม ก็หวังว่า แล้วก็ทางห้วยแฮดพร้อม ก็หวังว่าจะให้ความรู้ ให้สาระคดีเนาะ เกี่ยวกับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมรายการทางช่องວິຖີລາວนี่บ่น้อยก็หลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า หรือว่าใน EP หน้า สำหรับ EP นี้บ่าวตุ๊กขอกล่าวคำว่า สบายดี